ว้าย ขนาดเด็กน้อยยังรู้เลยว่าไม่ใช่กะเทย ณ โลตัสบางปู จังหวัดสมุทรปราการค่ะพี่น้อง ล่าสุดทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิกมาทำการแสดงที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เหล่า เอฟ ซี ชื่นชมชื่นชอบ บอกว่าความคิดสร้างสรรค์ให้ เอฟ ซี ได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า ลูกไผสูได้เงินจากบอสบิ๊กสองร้อยได้จากยายแบมอีกหนึ่งร้อยเด็กยังรู้ว่าบอสบิ๊กไม่ใช่กระเทยว่าสันค่ะพี่น้อง มีคลิปบางช่วงบางตอนให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องก่อนสิมาฟังคอมเมนต์จ้า
ยังมาลาลูก ฮะ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
มามาหนูขึ้นมาเลยลูกหนูขึ้นมาเลย วันนี้หนูมากับใครเนี่ย
ไม่อยู่กับแม่
แม่หนูไปไหน โอ้ยแม่หนูหีเขียวจังเนี่ย โอ้ยลูกวันนั้นก็พาลูกมาเที่ยวนี่หีเขียวจังแม่หนูนี่ โอเคมาหนึ่งสองสาม อ่ารู้ไหมนี่ชื่ออะไรรู้จักชื่อไหม
บอสบิ๊ก
โอเค บอสบิ๊กหล่อไหม
หล่อ
โอเค บอสบิ๊กคือกระเทยไหม โอ้ บอสบิ๊กเหมือนกระเทยไหม
ไม่
โอเค เอามาอร่อยนึง ให้สองร้อยเลยนะ โอเคไป เห็นประหลาดเลยก็
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจังไดเว้าถืกใจทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กนะคะ ให้ทิปไปสองร้อยค่ะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ถามล่ะฮู้บ่ว่าแม่นไผนี่ว่าซั่น ตอบว่าบอสบิ๊กว่าซั่น เป็นกระเทยบ่บ่เป็นว่าซั่นค่ะพี่น้องโอ้ยถืกใจหลาย หลังจากนั้นค่ะพี่น้องมาฟังคอมเมนต์คอมเมนต์แรกบอกว่าบอสบิ๊กไม่ใช่กระเทยแต่หนูไม่แน่นะคะครับว่าซั่น ครับดูพ่อบิ๊กแสดงหน้าเวทีทำไมต้องยิ้มตามทุกครั้งไปเพิ่นว่าชุดหยังน้ออีพ่อบิ๊กเอ้ยนะคะ ซึ่งอ่าทางบอสบิ๊กไปทำการแสดงอยู่โลตัสบางปูค่ะพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการ เพิ่นก็ใส่สุดนะคะ พี่น้องแมงสาบตัวค่ะนะคะเนาะเป็นชุดที่น่ารักบ้างบางคนก็บอกว่าโอ๊ยเสียเกียวมาแล้วว่าสันเพิ่นว่า ขนาดเด็กเขายังชอบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยว่าสันขอบคุณค่าขนมจากยายแบมแบมนะครับว่าสันค่ะพี่น้อง นั่นลูกไผมาเว้าคักแท้เพิ่นว่า ลูกไผน้อคือเป็นตาฮักแท้เพิ่นว่า เด็กคนนี้เก่งน่ารักมากว่าสันค่ะพี่น้อง ดูอยู่ค่ะว่าซั่นมอบมาลัยให้เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะคนเยอะมากๆค่ะพี่น้องบอสบิ๊กไม่เหมือนกระเทยค่ะแต่หนูน่ะเหมือนแน่ๆเพิ่นว่านะคะแม่ๆ เอฟ ซี กับเขามาแซวเนาะเด็กยังรู้เลยว่าบอสบิ๊กไม่ใช่กระเทยว่าซั่นค่ะพี่น้องกระเทยก็บ่เป็นหยังว่าซั่นว่าแต่เดาเป็นสิเป็นหยังกะสร้างฮักคือเก่าว่าซั่นค่ะแม่ๆ เอฟ ซี เนาะกระเทยที่ให้ลูกก็มีสองละเด้อเมื่อคืนว่าซั่นบิ๊กหล่อมากเลยค่ะแมนสุดๆลูกน่ารักหลานชายเก่งมากครับลูกกล้าแสดงออกหลานหมอลำว่าซั่นค่ะพี่น้องสุดยอดอีหลีเพิ่นว่าเป็นตาฮักนะคะเนาะหน้าเวทีสุดยอดเด็กน้องก็น่ารักว่าซั่นถูกใจเอาไปสองร้อยว่าซั่นค่ะพี่น้องขนาดเด็กยังรู้ ใครๆก็รักบอสบิ๊กน่ารักค่ะ รุ่งเรืองไปไกลแน่นอนเอเชียยุโรปอเมริการะวังเตรียมตัว ไปทันเมื่อดาวอังคารติดต่อเพิ่นนะ <laughs> อันนี้บอสเอ่อ เอฟ ซี เขามาแซวเพิ่นนะคะพี่น้องน่ารักทุกคนเก่งมากค่ะบอสบิ๊กนะคะพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็สะอ่อนเนาะเมื่อคืนนี่แสดงอยู่บางปูค่ะพี่น้องไกลจากแอดมินอยู่ประมาณยี่สิบห้ากิโลค่ะบังเอิญว่าฝนตกค่ะแอดมินก็เลยบ่ได้ไปค่ะพี่น้องเอ้ยอยากไปเห็นทีมงานโตเกียวมิวสิกแต่ว่าเอาไว้อ่ารอบหน้าเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาทำการแสดงอยู่ใกล้ๆอยู่ดอกเดี๋ยวสิไปเบิ่งแล้วก็บันทึกคลิปมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่โอ้ยปังมากค่ะต้องขยายสังกะสีพุ่นเด้อเพิ่นว่าเนาะ ซึ่ง เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็บอกว่าเมื่อคืนนี่เขาไปดูไลฟ์สดโอ้ยพิมพ์หัวใจให้สนุกมากเลยเพิ่นว่าดีมากค่ะทำให้คนดู เอฟ ซี ไม่น่าเบื่อวันไหนมีคอนเสิร์ตต้องรอลุ้นว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บนเวทีไหมชอบชอบเพิ่นว่านะคะเนาะทักษะการพูดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ลื่นไหลดีสนุกไม่มีสะดุดเพิ่นว่าสุดยอดทีมงานโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องสดใหม่ให้เยอะสุดสุดยอดจริงๆไม่เลียนแบบใครโตเกียวมาที่หนึ่งหนึ่งเดียวใช่เลยเพิ่นว่านะคะเนาะอันบางปูแตกจ้าเมื่อคืนว่าบอสบิ๊กเป็นตาฮักแห้งเพิ่นว่าหน้าเวทีไปเบิ่งก็รอรอนะคะเนาะทีมงานโตเกียวมิวสิกค่ะอันวิกแตกพี่น้องบางปูแตกเพิ่นได้ขยายนะคะขยายสังกะสีเนาะวัยรุ่นก็ชื่นชอบมากโอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้เข้าไปม่วนคักเพิ่นว่าเห็นแล้วสนุกสนานมาเบิ่งคลิปบางช่วงบางตอนของผู้ใหญ่บ้านค่ะพี่น้อง
นั่นหยังล่ะข้อตูมแต่งไงให้กูละเมิดนี่ก็ได้ เฮ็ดไปทุกทิศทั่วแดนให้ว่ากูบ่มีเมียก็ได้ กับว่าคือว่าผู้สาวสิอยากจีบอยากหยังแน่นอน เห็นว่าเขาเป็นตัวตลกก็ได้ เฮ็ดไปเห็นว่าเขาสวดก็ได้ก็สิบ่คือว่าเขาอยากอายผู้เสียผู้สาวหน้าห้านเลยดอกเว้ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ มือนี้มีแนวมาขายครับผมแมงสาบทอดโลละหาสิบบาทมีคนสนใจบ่ แมงสาบตอนนี้บอกเลยว่าแมงสาบตัวนี้เขาเอาใส่ออกแล้วตอนนี้ทอดกรอบอร่อยนุ่มหอมตำดังเลยครับผมมือนี้ป้าดีใจไรมือนี้มาบางปู บางปูก็เป็นปูก็เป็นแมงสาบว่ามือนี้บ้างหลงบอกว่านี่ ไม่ใส่ใส่ใส่ผู้ใดเคยเจอผู้บ้านฟินแลนด์แล้วอยู่นี่มีบ่ ทินเก่าทินเดิมน้องเคยมาหากินอยู่นี่เนาะตะกี้ตะเกากระดาษอยู่หมองพุ่นหมองพุ่นเนาะเออตอนปีนี้แล้วพี่น้องพี่น้องก็ยังให้การต้อนรับเหมือนเดิมวันนี้ก็ยังดีใจวันนี้เอ้า เอ้าจะตดเด้อพี่น้องมันก็เป็นอัดแออัดจักหน่อยหนึ่งนิดเด้อพี่น้องเด้อขอลองเพราะว่าเขาจะกินแล้วตอนนี้มันลบของนี่บัดนี้ เอาจังสิเดี๋ยวไข่ใช้แดนเซอร์ไข่แนะนำตัวที่ละคนแนะนำตัวปตมเท่าลาเด้อแนะนำตัวแบบลี่ล่าแบบฝรั่งฝรั่งถอดหน้ากากเอาความลามันบ่เห็นอารมณ์สีหนา ทีละคน อันมาแม่นมาหำมาเงยได้แต่ว่าข่อยว่าสูแตกไปเด้อสูเอาหำพาเข้าไปข้างล่างไปหอดปางหนักสูสูใหญ่หำสูเปียกสพี่น้องได้มันอยากอายคนตำรวจสิจับเฮาแล้วจะเข้าค่ายอนาจารตำรวจสิจับเฮามันสิอยากหลาเนาะเอ้าเอาถอดหมวกแม่มึงทางจะบัง ขอขาเราตีกว้างโอเค อาจารย์ไปทักทายแบบน้องฟุกแม่นบอก อ๋อ เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเอา ไม่อย่างนั้นบ้าง มึงจะเป่าขามเด้อ พอ เอา เอา
นั่นล่ะค่ะพี่น้องคลิปทิ้งท้ายนะคะพ่อหอมปากหอมคอนะคะพยาบาลฟินแลนด์มาในตรีมแมลงสาบนะพี่น้องเพิ่นก็ให้ทางนะคะแดนเซอร์นะคะพี่น้องแนะนำตัวแต่ละคนเต้นบู๊ยแอวสุดยอดค่ะพี่น้องเอ้ยจังไดกะเอามาฝากมาตอนพี่น้องนะคะเพื่อที่ได้เบิ่งชื่นอกชื่นใจกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกันนะคะพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำแน่พี่น้องสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยเด้อพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อเอาไว้พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า